โย่ ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายอีซี่ วันนี้ก็อยู่กันใน mod Red จาก nes godzilla เนื้อเรื่องสยองขวัญสไตล์ Creepy Pasta ครับทุกคน เนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ย อารมณ์คล้ายๆกับ Sonic อี เอ็กซ์ อี เลย เป็นเกมตลับสมัยโบราณ เครื่องเกมยุค N E S เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า mod nes godzilla เจ้า Red นั่น มันน่ากลัวขนาดไหน อ๋อ mod นี้มันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับทุกคน เห็นผมไออ่านมามันเขียนว่าเป็นแบบว่ารุ่นทดลองรุ่น prototype ตัวจริงอาจจะเป็นคนคนละอันหรืออันเดียวกันกับ mod ที่ผมกำลังรออยู่ก็ได้ เพราะตอนนี้เนี่ย เกมมันทำไปได้ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า มาถือไมค์ด้วย
Three, two, one, go!
เพลงก็หลอนไปไหน หลอนจัดจัดเออ โอ้โห โอ้ my gosh น่ากลัวจริงๆเลยเจ้า Red <laughs> ก็จบแบบไวๆมากเลยนะครับทุกคน <laughs> ยังไม่ทันกระพริบตาเลยจบซะละ ก็ต้องรอตัวเต็มว่ามันจะมาแบบไหน ผมก็รอแบบว่าเวอร์ชันตัวเต็มอยู่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีเวลาผมก็จะมาเล่า Red จาก nes godzilla นะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub อยากให้ทำความลับเรื่องไหน หรือว่าเล่น mod อะไรก็เมนไว้ด้านล่างนะครับทุกคน เพราะว่า mod มันเต็มบ้าน เต็มเมืองจนผมค้นไม่ไหว <laughs> บางทีมันก็หลบอยู่ในซอกหลืบนะ ขุดยากมากเลยทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย